อ๋อคุณแก้ว
เขาให้ส่งไปที่กรุงเทพแล้วเขาให้
ไอวา
เปิดอัญญา โอ้โหพร้อมดูยี่สิบสี่ชั่วโมงหยิบตุ๊กตาหยิบตุ๊กตาให้ป้าปุ๊กสิหยิบช้างมาไหนช้างไหนช้าง
พร้อม subscribe มากค่ะช่องอัญญายี่
โอ้ มีคนพร้อมดูหนูยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไงลูกอัญญา
ไปแคนาดา
no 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 อุ้ยไปหยิบสิไปสิไปหยิบตุ๊กตามาเอ้ย หา
จ๋า
อัญญา
เอาใหม่เหรอเอาใหม่เหรอ
คุณชนา
แม่ย่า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 มาดูย่าย่ามาดู
ฮะยาย่าใคร
เออย่าย่าไงย่าย่าเราไง
สมผลบอกว่าพร้อมค่ะป้าปุ๊กอัญญายี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่น่าเริ่มเลยใช่ไหม
ไม่ได้สี่
นะมีคนรอ
subscribe บีมออย Channel ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ขอความกรุณาฉันจะทำยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาซีอาซีอาซี
ไก่ไก่ไก่ก่อน
อ่ามีคนทักเข้ามาดูสวัสดีครับคุณย่าก่อน
Do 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 do.
มีคนบอกว่าไม่
เอา
สวัสดีค่ะ
ไม่กลัวค่ะมีสองตัวแล้ว
เข้ามา ดี ทู บี Black นะคะ
กลับมา
อ่าแสดงว่าต้องมีขึ้นมาแล้ว
คุณ
หนึ่งสองสาม
คุณ จิวคุณแม่เกดนิพาเหรอ
ใช่คุณแม่เกด
เอาเหรอแม่มาดูเหรอ
Dad, can we go to?
น้องพี่คุณย่าครับ
จิว
อ่าได้ข้อความที่เป็นข้อความตอบกลับไปแล้วก็คือโอนมาได้เลยนะ
คุณจิวอะ
อ่าถ้าได้
มีนะก็คือแบบ ฉันอยากจะพูด
เอา พอแล้วพอแล้วมัน spoil เยอะไปแล้ว ได้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติไปก็คือนั่นคือสำเร็จนะคะให้โอนเงินได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เออ
นี่เป็นไงขิงด้ว่ย
นี
ขิงขิง
เธอได้ใช้แน่นอนฉันบอกเลยถ้าใครไม่มี
รีบส่งให้เลยนะ แล้วก็เสื้อก็น่าจะถึงมะรืนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วมากไปรษณีย์
พี่อย่าลงมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่น้องพี่อัญญาอยู่ข้างล่างนะลูก
เดี๋ยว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 มาปุ๊กช่วย
โอ้ยคือแบบเก่ง
ไออาร์ ดี ทู บี Green คุณโป
แล้วก็คือแบบเร็วมาก
คุณโป ดี ทู บี Green นะคะเฮ้ยไม่เอาสิเราอะดูอะไรอะลูก
นี่ขนาดไม่อยากพูดนะนะพูดไปเยอะเลย
เอ้ยน้องพี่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 ระวัง
สั่งเลยค่ะ
น้องถ้าใครมาพิมพ์หน้าหน้าไลฟ์อะแล้วมันไม่ติดอะก็คือส่งมาส่งมา
อ่า
inbox มาก็ได้บางที
อ่ะหนูลงมา
โอ้ ยดูนี่โอ้โหลูกเอ้ย อ่ะ
มันอาจจะแบบ ระบบมันอาจจะไม่ run แล้วแต่
อ๋อโอเค
บางแล้วแต่ดวงบางคนก็แต่
เธอได้ไหม
แล้วแต่ดวง
ส่วนใหญ่จะ
เธอได้ไหม
เลยเหรอวะ
ได้หมดก็ทำอะไรกัน
นี่อะไรพระเจ้าจอร์จยอดมาก เนาะ
หมดไม่แต่ส่วนใหญ่จะได้หมดแต่ถ้ามันในนี่มันอาจจะเป็นที่ระบบที่แบบมันอาจจะชนกันหรือ
โอเคถ้าเกิดอุบิเหตุไม่ได้ อ่ะระวัง ไปไหนคะ
Yeah.
เอ้า มันใช้ช่วงชน
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอามา
คุณปูบอกเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
One
ค่ะ
คุณปูบอกเรียบร้อยแล้วละมุนนะไอวานเลย
two เอ้า แหนทีเงี้ยเร็วใช่ไหมปกติ
เออ
หนูไม่เอาตามพี่สิ
คอร์สสามก็น่าจะมีเร็วๆนี้เพราะว่ามีคนแบบเป็น
มีนะปูไม่มาแล้วด้วย
waiting list ไว้แบบเยอะ
ลูก
น้องพี
น้องพี่อย่าทำอย่างนั้นลูกมันไม่แข็งแรงเดี๋ยวหนูหล่นลงมาบุญ
มันข้างล่างข้างล่างมันไม่ได้
ทีพรุ่งนี้เราไม่มาแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คอร์สสองก็คือจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้นะคะแล้วก็คอร์ส
รอดูเลย
แบบว่ามันมันสไลด์ได้นะลูก แล้วพอสไลด์เสร็จมันถอยหลังเลยนะ
อะไรคะอ๋อจะออนนี้สามารถที่จะเข้าไปเอ่อดูในช่อง YouTube แอดเกตพาวโอเค
ไม่เคยหลังลงไปเลย
น้องพี่ระวังโดนน้องนะ เยอะพอสมควรเลย
แล้วไม่ต้องโทรตามนะพี่
ถ้าสงสัยว่าพัฒนาศักยภาพอะไรนะคะยาออกมาค่ะ อัญญาออกมาค่ะลูก
ไป
ไป E Dog นะคะ K E T แล้วก็
อัญญา พี่น้องพีหาย
P O W E R นะคะ at get power คุณแม่ก็จะมีสิ
พี่น้องพีหาย การเลย
ฮะ ฮับฮับ
อ่ะ
ถอยไฟซิถ้ามันออกมานะฉันก็ไม่รู้นะ
คนที่ยังอยากได้เสื้อสอนวิธีการพัฒนาศักยภาพไว้นะคะ
ระวังระวังเนาะ
มันดีมากมันเป็นสำหรับเสื้อน้องบิ๊กนะคะสั่งได้นะคะเข้าไปทักใน
เร็วๆลงมาก่อน
inbox ได้เลยนะคะรหัส power ได้นะคะ
น้องพีหายไปแล้ว
อุ้ย
at get power ก็คือ
อัญญาพี่พี่หายไปไหน
พี่น้องพีไปแล้ว
A D อยู่ในแคปชั่นแล้วนะ อยากได้สีอะไรก็พิมพ์สีนั้นนะคะดูด่วนอ่ะคือเออมันทำได้
เดี๋ยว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 ทำหน้าแบบมานี่สิมานี่กูทำหน้าแบบ
ทุกวันทำได้ตลอดเวลานะ ลองดูนะคะ เผื่อว่าดูในแคปชั่นได้เลยนะคะ
ช่วย
อยากได้เสื้อสมายเสื้อสมายรอก่อน
เอ้ย
เอ่อ
น้อง
คนคนแบบปกติอย่างเราอ่ะ ไม่ใช่นักนะ
ไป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 
น่าจะวันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์นี้
เอา
คุณอุไรเตส่งมา พิธีทำกันบ้านเสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปดูก่อน พิธีทำจะแบบเป็นอีก หนึ่งวิธีพัฒนาศักยภาพของเรา ทำกันบ้านเสร็จยังครับ ทำไมมันท้อแท้กันนะลูก เอ้านะคะยังเลยแต่ว่าได้ข่าวว่า เออเข้ามาใน ในประเทศเท่าเดิมเลยอ่ะ เขียนอีกนิดนึงเร็ว มาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะคะ
ว่าไง
พี่ฟ้ากลับมาหรือยัง
Yeah, the I.
พี่อยากไอใส่พ่อนะ
Ah!
เราก็
Maybe the I.
รอกระเป๋าของมามีค่ะ ได้เลยนะคะโอเวอร์ โอเค อันนี้ ให้ถ่ายแล้วใช่ไหมไม่รู้
จริงด้วย
เหมือนจะใช่อย่างนั้น แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ไง
พี่จีเขียนให้มันแบบเข้มๆหน่อยสิลูก ได้เสื้อแล้วค่ะคุณ พี่ทีเขียนเสร็จยังลูก
เราพี่หายใจไม่ได้
จุฑาทิพย์นะคะ โอ้ยหนาว
อ๋อแอร์เหรอหนูเห็นอ๋อแอร์เหรอคะ มันตัว
วุ่นวายไหมล่ะ
อะไร
จะบอกว่า เอ่อ
Oh my god
โอ้ my god
โอ้ my god อะไรลูก
เอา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 ไม่เอาอย่าเหวี่ยงอย่างนี้ลูกมันโดนหน้าเนาะ
ไม่เจ็บ
ถ้าใครสนใจที่อยากจะมา
เอ๊ะเอ๊ะเหรอ
เห็นน้องแอร์ตัวใหญ่ไหม
เย้
ตัวใหญ่เลยเหรอลูก
ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพนะคะ ติดตามในเพจ Oil Sister มีแล้วใส่แล้วกำลังซักอยู่เลยค่ะฉวย story นะคะอาจจะมีมาไลฟ์กับคุณแม่เป็นระยะระยะนะคะแล้วก็เผื่อว่ามีเปิดคอร์สอีก
ทีแล้วบอกว่าอย่าเหวี่ยงลูก ฟาดหน้าคนอื่น
ตัวใหญ่
ปุ๊กแกล้งเหรอเนี่ย
บ้านหนึ่งบอกรอกระเป๋า
น้องน้องน้อง
คุณนกบอกว่าก็จะได้มาเจอกันนะคะตอนนี้เนี่ยเอ่อรอบแรกของเราก็คือสำเร็จเสร็จสมบูรณ์
ยัง เอาอย่างนี้เหรอห่อห่อใช่ไหม ใช่ไหม
ให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอไม่ยอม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 
อะไร
มีตัว เขา
เอลิซา thank you มันก็แบบไม่น่ารักเนาะ
มาแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอมไหม I look beautiful because of makeup artist <laughs> อะไรลูกเอาแล้วหนูแกะออกมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่มีเดี๋ยวพี่แม่เป็นคนแก้ว
เดือนหน้าก็วันเกิดทีทีว้ายตายแล้วเดี๋ยวฉันจัด
อะไรคะ เอาไปเก็บสิคะลูก เอาไปเก็บ
หืม
มีครับป้าบี
ระวังระวังชนเนาะ
อีป้า
โอ้ย
เอ๊ะ fan meeting หรือเปล่านะ
วันหลังมีอะไรอย่าบอกป้านะ
เออ
มีคนดาวเก็บของเล่นเหรอมีดาวเก็บของเล่นเหรอ
จัด fan meeting หรือเปล่าดีนะวันเกิดหลาน
อัญญาไม่มาจริง
เออ
เอ๊ะ บามันหลุดออกมาเอง
เออไม่งั้นไม่เอาแล้วลูกกิบปิดเข้าไปที่เดิมพอละ
ไปอุ้ยชิตอุ้ย
เออ
หายไปเลย
ไอวาเข้ามานี่บอกก่อน
ก้าเก้า
อืมไอวาเข้า
เข้าเข้าหายไปไหนอีกแล้ว
น้ำมาอีกแล้วพี่ฟ้าจะได้มาตอนไหนคุณหวานเจี๊ยบ
เออ
พี่ฟ้าน่าจะกำลังมาแล้วค่ะ
นะคะ
ไอวาเรียกก่อนไอวา
พี่เราเก็บของเล่นเหรอเอาว่า
ใช่ ไอวาเข้ามาบอกสิ
รอก่อนรอก่อน
เออ บางทีก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเดินทางหลายวัน
ตอนนี้ว่ายน้ำ
เดินเดินทางธรรมชาติ
จัง
พี่ฟ้า เขาเลิกแล้วถ้างานไอแฟนนี้ก็คือให้อยู่ในกรงอ่ะฟ้ากำลังเดินน้ำ
เออพี่ฟ้าเดินมาจริงๆอ่ะ
เดินน้ำมา
เดินมาทางน้ำ
โอ้แป๊บแป๊บมา
ไอ
บอกสิไอวาเข้ามา
เขาจะไปเอาของจ้า
แป๊บแป๊บแป๊บเดินหน้าก็วันเกิดลูกเธอแล้วเนาะไวไว
แป๊บเดียวเองนะ ตายแล้วจะส่อง
เออกากาลูกกาน้ำชา กาน้ำ
ไม่ใช่
ขวบแล้ว อุ้ย
เหนื่อย
ใช่
มันเหนื่อยแล้วลูกจะสองขวบเนี่ย
จะสองขวบแล้วเหนื่อยเลยเหรอ
ใคร คนมาหรือลูกฉัน
ให้ ให้หลานให้หลานอยู่ในกรง
อะไรจ๊ะ
เย่เย่
เนี่ยฮะ มันซนมากเลยนะจะสองขวบแล้วเนี่ยเราอะ ฮะ ฮะ ถ้าหนูเอาออกมาเยอะนะ ป้าปุ๊กจะไปทิ้งแล้วนะถ้าหนูไม่เก็บเมื่อกี้ป้าปุ๊กทิ้ง ฮะ
ทำไมคิดคิดอะไรอยู่ลูก
อีกเดือนหนึ่งเนาะเอออีกเดือนหนึ่งลูกเธออะ
เออ
แล้วพี่ทำกับข้าว
เออ ทำสิ
ไอวามานี่ค่ะลูกไอวา
เออ
ส่วนไอคนผู้ชายก็ประมาณครึ่งเดือนจะห้าขวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ก็ปุ๊บเก็บให้แบบนี้เหรอ
เออฉันเก็บนะ โอ้โหมันไม่ไหวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 
มามีจะเปิดให้เอฟเสื้อยิ้มพร้อมกระเป๋าไหมคะ
อ่ะดิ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  อ่ะดิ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 
มันเต็ม
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้ออยเปิดให้ สั่งเสื้อของบิ๊กไม่พอมันจะเป็นคนละรอบเพราะว่ากระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย
ยังไม่ส่งมาจากโรง
อ่ะหนึ่ง
ไอ้ปุ๊กเก็บให้นะเนี่ย
ที่เขียนหนังสือด้วยโลก
โอ้ยไม่เอาลูก เข้ามาก่อน
สองสาม
นาน เลยหรือว่าไปทักใน inbox แล้วก็กลับมาใส่รหัสอุ้ย
เดี๋ยวจะใส่รหัสที่ inbox เลย
จัดจริงไหมคะป้าปุ๊กซื้อตั๋วเครื่องบินรอเลย fan meet หรอไม่จ้าเออใส่รหัสที่
โอ้โหก็ได้
inbox เลยก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าจะใส่รหัส inbox เอ้ยเออ
โอ้
ไม่จัดค่ะ
โอ้ยมาปุ๊กจับไปแล้วอุ้ยอุ้ย
ป้าปุ๊กพูดไปเรื่อย อยู่นะคะถ้าใครอยากจะได้ตอนนี้นะคะสามารถที่จะเข้าไปใส่รหัสใน inbox ได้เลย
ไอวา
ฉันไม่อยากฉันไม่อยากมีแต่ว่า มันยังมั้ง
อะไรเหรอ
แฟน
ก่อนนะคะคือมันซับซ้อนแหละก็คือทั้งใน inbox ไปให้มันเรียบร้อยเลยจบๆแล้วก็รอระบบ
มันน่าจะไม่ซับซ้อน
แฟนมีตไง
มันจัดมันจัดไม่ได้เพราะว่า
มันยาก
เด็ก
คือลูกคือ
บ้าบา
เด็กพูดอะไรของฉันเนี่ย หรือถ้าจะมาใส่รหัสในแคปชั่นต้องไปทักใน inbox เด็กไม่ให้ความร่วมมือหรอกเขาไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวพอมาเจอปุ๊บอ้าวยังไงงองแงอะไรเงี้ย
ก็คือ ทาง inbox แล้วสั่งเลย
เออทัก inbox แล้วสั่งเลยนะคะรหัสนะคะ
แล้วเมื่อกี้
ขอสุกี้หน่อยครับเชฟ
โอ้โหโอ้โหลูกสาวฉันทำบุกเก่งค่ะ ดี ทู บี Blue ดี ทู บี Black ดี ทู บี Green แล้วก็ ดี ทู บี Set นะคะตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แชปเพย์
เนาะ
ขอสุกี้หน่อยได้ไหมครับแชปเพย์
บาทนะคะส่งฟรี
น้องพี
มีไซส์เดียวนะคะอกสี่สิ
ขอสุกี้กินชามหนึ่งนะครับขอเดือดๆเลยครับ
โอ้ มันมีไข่
บแปดนะคะ
น้องพีเอาอะไรเนี่ยหนูออกมานะ แล้วก็อันหนึ่งหนูเอาข้าวไปเก็บนะลูก
โอ้โห
ครับขอสุกี้หน่อยครับเอาน้ำเดือดๆเลยนะครับ อืมอันไหนไม่ได้หนูเก็บนะครับ อีกที
เรียกเอาไข่ออกมา
She still doing homework
ทีนี้ป้าปุ๊กเก็บทิ้งจริงนะ
ยังสั่งได้อยู่นะ
จะเอาไข่ ไข
ไหนอ่ะ
่
เสื้อสมายรอเอฟวันสุกค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ นี่มาป้าปุ๊กทำให้
ก็เป็นนะ ลงมือเจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดูดู
She is so smart. He is so smart. He very boring. เอออุ้ยหมุนหมุนได้ด้วยเหรอคะ
เอาตายแล้ว
อู อู อู
เย็นไหมเย็นไหมพัดเย็น
ไม่เห็นต้อง slow motion เลยเขียนเร็วๆเลยเขียนเร็วๆเลย
ใส่เข้าไป
เย็นไหม
อ่า สีเขียวสีเขียวสีเขียวสวยนะ
วันนี้วันนี้เชฟพี่ทีไปทำงานแต่เชฟปัญญาจะมาช่วยนะพี่วันนี้
โอเค
เออสีเขียวสวย สวยทุกสีแหละ
สีเขียวนะใส่กระถางให้หน่อยครับ
เขียนเองเลย
เชฟปัญญาจะมาช่วย
โอเค
วันนี้
เสริมคือ
สะท้อนแสง
เวลาคนสั่งไปไหนอ่ะ
ไอวา ไอวาออกมาเลยลูก
ไปไหนลูก
ไอ้ว่าบอกว่าอะไรนะสีเขียว
เฮ้เชฟมาช่วยตัวเดี๋ยวป้าพีวันนี้
เอ้า แล้วไอวาอยู่ไหน สีเขียว
บอกที่สีเขียว
อันนี้ซีบราหรือเปล่า ไป
โอ้โหมีของนิดเดียวเลยอ่ะปิดฝาแล้วมานี่มา
เข้ามาตรงนี้ทำไม
คะ หนูเอาที่หนูเล่นนะพอแล้วแล้วปิดได้แล้วครับ เออ ใส่ผักลงไปด้วยใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ ปิดปิดล็อกด้วยนะลูกปิดแล้วล็อก
จะหมู
no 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 โอเค
อะไร
ใส่ของไว้ก่อนพี่ใส่ไข่ลงไปด้วยครับ ปิดปิดให้สนิทสิลูก ปิดให้สนิทก่อนลูกปิดฝาให้สนิท
โอ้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 หล่นเลย ดูสิ กองของเล่นนี่
ก่อนครับ เออพอปิดสนิทแล้วมันก็จะเข้าครับ
โอ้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 
อีกข้างหนึ่งอ่ะเข้าไหมล่ะ เออในงานหนูปิดไม่สนิทเลยครับหนูปิด
ให้ดูของเล่นนี่
ปิดฝาให้สนิทอ่า เห็นไหมล่ะโอเคไหม เออ
จะให้ดูของเล่นเยอะมาก
จะทำอะไรให้กินครับ อ่ะบอกพี่ๆสิ
คือแบบคัดแล้วนะ คัดแล้วนะก็ยังขนาดนี้
น้องพีจะทำอะไรให้กินครับดี
เชฟทำอะไรครับเชฟ
เชฟเชฟทำอะไรดีครับ
ของเล่น ดูสิ บ้านรกไปหมดเลย
ไหนน้องพีหันหน้ามาให้ป้าปุ๊กดูหน่อยสิป้าปุ๊กยังไม่มองไม่เห็นอาหารป้าปุ๊กเลย
อาวาไปลูกเข้าไปเล่นในนู้นไหมเดี๋ยวมามียกไปให้ไหมคุณออเรนจ์นะคะส่งมาหกสิบเจ็ดดวงขอบคุณนะคะ เอาไหมคะอ่ะไป
มาเอาใหม่
ที่ปิดไฟอยู่ไหน
อยู่แถวนั้นนะครับ
ที่ปิดไฟอยู่ไหน
อยู่แถวนั้น
เล่นตรงไหนวะเล่นตรงนี้ไหมคะ
อาจจะที่ปิดฝา
มาหันหน้าให้ป้าปุ๊กดูหน่อย
เล่นตรงไหนไหมคะ
เอาไม่มีไม่มีไม่มี
เอออยู่ไหน
อ้าวอ้าวอ้าวเชฟ
พี่น้องพี่น้องพี่เบาๆหน่อยลูก
เชฟต้องช่วยกันนะครับเชฟ
อ่ะไอ้วะคะ
ที่ปิดฝา
ที่ปิดฝาอ๋อ เชฟนั่นแหละน้องน้องไอวาทับอยู่เปล่าดูก่อน
กำลังใจให้พี่ เอ้ยน้องพี่อยากจะชากสำเอา
ตั้งเตาโอเค ไหนดูซิ
นั่นไงล่ะ no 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 อ่ะ
เอามาทำอันนี้ใกล้ๆกันครับป้าปุ๊กอยากเห็น
อุ้ยอัญญาหายไปแล้ว
เออ
ลุกลุกลุกแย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 ก
เอาเหรอ
โอ้
ไปไหนไม่รู้
ไม่นับหนึ่งถึงสิบค่ะมามีเวลาสอนการบ้านลูก
โอ้อัญญาไปไหนไม่รู้
นับหนึ่งถึงสิบ
อะไรเหรอลูกน้าหนูอ่ะ
มันหยุ่มกันแล้ว
ใครอ่ะมันเดือดหรือยัง ติดเตาด้วยครับ
ป้าปุ๊กอัญญาไป
ไออัญญากับน้องพี
รอดูกันนะ
ถูกคู่ซะด้วย
มา
ว่ามือกันแล้วจะปิดยังไง
นั่นน่ะได้แล้วพอจบ
เต็มเต็มเมื่อกี้อยู่ในไลฟ์
เปรี้ยว
โอ้ยอะไรเอาอยู่ไหมก่อนหนึ่งถึงสิบ
แล้วโอยิงแล้วปิ้ว
เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะพี่น้องก็มีทะเลาะกันบ้าง
โอ้ โอ้พี่ปุ๊ก
มันตีกันขอบคุณนะค
ปิ้ว
ตั้งไฟ
ะ
อุ้ยมันเดือดด้วยอ่ะมามี
เออชอบตรงมันมีเสียง
พี่น้องก็มีทะเลาะกันบ้าง
ปิ้ว
โอเค นะ อ้าวตั้ง
คุณสุนีพรส่งมาสามสิบห้าดวง
อ๋อ
ปิ้วว่าปุ๊กปิ้ว พี่ทีไปไหน
ทีพีทำการบ้านพ
ระวังเดี๋ยวมือพองนะไฟมันร้อนนะ โอ้ยมันเดือด
ร้อมกันน่าจะมีกำลังใจค่ะแข่งกันทำไม่เลย ดึงเออมีเสียงเดือด
โอ้ระวังนะคะไฟมันร้อนนะครับลูก
ดิ่งกว่าเดิม น้องพีเขา เขากินข้าวเสร็จก่อนไง
ยังทำไม่เสร็จเลย
เชฟทำอะไรบ้างเชฟทำอะไรคะทำอะไรคะ อ๋อก็เลยให้เขาทำการบ้านพี่พี
พี่ทีเขาจะเป็นแบบ slow life
เขาแบบเสร็จทีหลังใช่ เขาก็ไม่รีบ
slow life เดือดใหญ่เลยเนาะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย
อร่อย
ใช่อร่อย
อร่อยชีวิตแบบชิวๆ
เอานะครับลูก
โอ้น้องพี่ตุ๋นอะไรครับ
มาดูข้างใน มันมีคำว่ามีเราไปดูข้างในสิ
ระวังนะคะไฟมันร้อน
เสร็จแล้ว
โอ้โอ้ยกขึ้นมาก
แล้วพี่มันมีทอดด้วยนะ fry อ่ะ ทอดขวาสุด
เห็นแล้วลูก
มีอะไรบ้างอะลูก
มีอันนี้ด้วยนะทอดด้วยนะ
โอ้ไฟอ๋อเออ อะไร
โหบ้านไหนพี่น้องไม่ตีกัน
เสียงมันจะเหมือนทอดเลย
บ้างทะเลาะกันบ้างค่ะมันมี
อุ้ยอ่ะไปพูดได้สิ อ่ะคิดตังคิดตัง
คุณวายพีบอกว่าซีนหยุมหัวต้องมีพี่ๆตัดลง
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่อะไรล่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ไหน
เสร็จแล้ว
พี่อันนี้เสียงทอดเหรออันสุดอันขวาสุดเลยนะเสียงทอดอ่ะใช่ป่ะ
ด้วย ใช่ใช่ใช่ขวาเมื่อกี้เขาบอกขวา ครับผม
ครับ
ขอไข่ดาวทอดด้วยครับ ขอไข่ดาวนะ
ไม่เหมือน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 เลย
ป้าปุ๊ก ป้าปุ๊กอยากได้ข้าวโพดทอดด้วยครับ
He's cooking.
น้ำเสียงอะไรนะชาบู เสียงทอด
มันต่างกันนะ
ไข่ดาวทอดครับ โอ้ใช่เอามา ขอข้าวโพดด้วยครับข้าวโพดทอด
เอาทำไมกระทะดีไม่เหมือนอยู่แล้ว
โอเคเลยมาป้าปุ๊กกินก่อนขอไข่ดาวทอดด้วยอืม เอาไปทอดด้วยเอาไปทอดด้วย
เสร็จแล้ว
โอเคป่ะไข่ดาวทอดนะครับ
คุณคุณนันบอกว่ามาทัน
ต่างกันน้องพี่ลองกดให้มัน
โทษเก่งค่ะ ตอนหยุมกันพอดี
เพิ่งแตกออกมาเพิ่งแตกออกมา เอาแต่กระทะเล็ก อ้ำ
โอเคทอดทอดทอดไข่ไหน
แล้วไม่เอากระทะนี้
โอเค ทอดมีเสียง เสียงไหมดูสิ ข้างไหน
เชฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเปอเรเตอร์เรียกแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ ขอเสียงคนละเสียงนะ อยากเอาโอเค อม
อุ้ยน่ากินจังเลยครับเชฟ
โอ้ยไข่ดาว
น้องพี่ชอบเสียงนี้ไหมลูก
นี่
ตอกตอกแน่ๆเออก็ว่างั้นนะ
ผัดดีๆก็ไม่ได้นะผัดที่
เออ